สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม4นั่นเองหรือว่าอะไรก็ได้เอาทำไมถึงเราตายอ่ะ เอ้า มาด่านแล้วก็ตายเลยนะอะไรก็ไม่รู้ เขาให้เราที่อะไรอ่ะเฮ้ยมันมี A E I O U ด้วยลองไปดู คืออะไรอ่ะเกมนั่นเอง อ้าวแล้วอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอาให้เราไปตรงเนี้ย เพื่อ อะไร เราไปแล้วนะ แล้ว เราไปตรงนี้ เราเลือกอันนี้แล้วกัน ไม่มีเลยวะ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ งงจัง อ้าว ชนะแล้ว ตัด เล่นเลยครับบอก อะไรอ่ะ อ้าวเราชนะแล้วเหรอ ง่ายๆเหรอเราเล่นไม่ใช่มันนี้หรือเปล่า ว่าเขาเราเล่นเหรอ อ๋อต้องไปด่านอันนี้ให้ได้ ต้องผ่านจาก1 นาที อย่าตก มันมีด่านอะไรก็ไม่รู้ด้วย โอ้ย ต้องผ่านนี่นะ เฮ้ย มันต้องผ่าน เฮ้ยมันเอียงๆหน่อยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไปไปไปก็จะถึงแล้ว อ้าวมันต้องไปตรงนี้อีกเหรอ คืออะไรอ่ะ เอ้ยไปอีก ไปอีก ไปอีกใกล้จะถึงแล้ว ค่อยๆค่อยๆไป เฮ้ย อย่าให้เราเพก็ดีแล้ว แล้วก็ จุดเซฟพื้นตรงนี้ ตรงนี้ถึงแล้วเย้ชนะชนะชนะ เย้ อ้าว อะไร ตัวเราล่ะ นี่ตัวเราหล่อที่กัก อะไรเนี่ย ตลกจัง มันก็จะเป็นเหมือนเตียงนะ เฮ้ยกระโดดโอ้ยกระโดดไม่ได้ ไปชนก่อนเด้อ ลองกระโดดไหม ได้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  เมื่อไรจะเสร็จเนี่ยเมื่อไรจะเสร็จเมื่อไรจะเสร็จ อ้าวคนนี้มีไฟได้ไงอ่ะ นี่ลองไป map นี้ดู map ใหม่นะ map เมื่อกี้นี้เมื่อกี้ลองไม่ได้เล่น map อะไรไปกด map อะไรไปก็ไม่รู้ Squid Game โอ้ยอุตส่าห์ยังไม่ได้เล่น map เลยอ้าวคนนี้ชนะคนนี้ชนะ เฮ้ยเรามีเงิน700ล่ะ ฉันอยากคืนอ่ะเพื่อนอยากให้เราคืนนะ เอ๊ะกระโดดสิกระโดดไม่ได้ไปขึ้นสวรรค์ก่อนโอ้ย นี่เขาให้เราเลือกด่านนะ ไม่เอาดีกว่า ใช่ ให้เพื่อนเลือกแล้วกันเราไม่อยากจะเอา ด่านนี้เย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 ้ด่านนี้ก็ดีใจแล้ว เอามันเป็นแบบนี้เหรอ สีลายเหลืองเหรอสีเหลืองนี่ไง นี่สีเหลืองเหมือนกับซูเปอร์แมนเลย <laughs> ตลกจริง สีดำดำอยู่ไหน นั่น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 ดำ อ้าว สีดำเขาบอกไม่ใช่เหรอ
เขาบอก เขียวเข้ม
เขียวเข้มเหมือนกับดำเลย อะไรหลอกเราชัดๆมีแต่ตัวผู้หญิงอ่ะไม่เอาอ่ะ เอาสัตว์เลี้ยงล่ะ หลังหายไปไหน นั่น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  ไหมเอาอันนี้ไม่ใช่ เรายังไม่มี Robux เว้ย close อันนี้ หล่อเท่กากอุ้ย หล่อเท่กากเฉย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะสีฟ้าคืออะไร ต้องใช้ Robux ในช้อปปิ้ง นี่คือต้องกี่บาท เร่งเบอร์เหรอนี่นะ อ้าวทุกอย่าง Robux เลยเหรอ ไม่มีเลยอ่ะ มีอันที่ของฟรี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 อันนี้ เราอยากจะซื้อแต่มันเป็น Robux อะไรอะ shop ก็ shop เลย ใช้อะไรไม่ได้ shop เนี่ย อันนี้ล่ะ อันนี้มีท่าทางด้วยเหรอ ลงไป ไม่ใช่เราไม่เอานี่ ลองเอาเป็นท่าทางผู้ชายมีไหมอ่ะ มีแต่ท่าทางซอมบี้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 โอ้ย โอ้ยมีแต่ท่าทางนี้ งั้นเอาท่าทางลอยแล้วกัน อ้าวใช้ Robux อะไรเหรอ โอ้ย นี่คืออะไรโอเคเหรอ เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน แบบไหนอะ เราไม่ได้เอา Robux สีอะไร สีเขียวเข้ม นี่เหรอ อุ้ยเกือบตกอย่างที่เพื่อนบอกอะเหมือนกับสีเขียวเข้มเลย สีชมพูชมพูชมพูนี่ นั่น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 อ้าว เฮ้ย เท่เท่มากไปเอาสีดีกว่า เอาสี เขียว เท่มากเลยกระโดดสูงด้วยถ้าใช้อันนี้กระโดดสูงนะ อุ้ยเท่เท่ขอไปเปลี่ยนสีก่อน สีอะไรสีเขียวเดิม กระโดดสูงมากเลยเพื่อนดูนี่มานะ
เหรอ
กระโดดสูงมากดู
เธอไปได้มาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าฉันทำเอาท่าทางลอยอะไหนอะหายไปไหนนอนนั่น แต่มันต้องใช้ Robux แต่ฉันมาได้เฉยอะ เพื่อนมีตัวผู้ชายไหมอะ
ก็ไปดูเองสิ
คนคิดว่ามันควรน่าจะไม่มีมั้ง มันมีแต่ตัวผู้หญิง
นี่ไงผู้ชาย
นี่เหรอ
เออ
นี่คนหล่อ30 บาทเองจ่ายไปเลยสิ พอแล้วนะ อุ้ยหล่อเท่กากมาอีกแล้วหล่อเท่กาก ตัวนี้ก็เท่นะ แต่เท่มากกว่าโอ้ยตัวนี้ขาว ตัวนี้เหมือนผู้ชายมากกว่า วิ่งไปก่อนโอ้ย โอ้โหสนุกสนุก เฮ้ยคนนี้ก็กระโดดได้นะแต่ฉันไปกระโดดท่าไหนอะ เฮ้ยเท่กระโดดท่านี้ ลองหมุนติ้วแล้วก็กระโดดดู1 2 3 <laughs> ตลกตลกตลก1 2 3เฮ้ย อะไรจะเสร็จเนี่ยคนนี้คือใครอ่ะ
วันนี้เหรอ ไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าเป็นคน
ไม่รู้อ่ะ5ชนะ5
โอ้ย อันนี้ขึ้นมาอยู่ตลอดเลยเนาะ เลือกธรรมดาดีกว่า
ธรรมดาธรรมดา เลือกธรรมดาเสร็จแล้วคนนี้ชนะอุ้ยเราอยากชนะบ้างอ่ะ สีอะไร
มันเจต้า
ใช่สีมาเชต้า เอ้ย สีก็เยอะมากมากสีฟ้าเข้มนู่นนู่นแพ้แน่ ใช่ไหมโอ้ไม่แพ้ไม่แพ้ สีดำนี่ไงใกล้ๆเองอ๋อคนนั้นจะไปนั่นทำไมอ่ะใกล้ๆนะ ไม่ดูกับตาเลย แล้วก็หล่อเท่ไม่กะ นู่นรวมกันเลยคนนี้ตาย เจอประมาณจะกี่คนอ่ะ
สีเหลือง
ประมาณตั้ง1 2 3 4 5 6มั้ย ใช่6ประมาณตั้ง6คน สีเขียวเก ไอสีเขียวเก๋ไม่ใช่สีเขียวเองโอ้ยขายบอกเก๋เนี่ย
สีส้ม
สีส้ม โอ้ ยายคนอื่นก็รอดอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวนี่
สีเขียวแก่
เอือกตาย
เพื่อน สีเขียวแก่ไม่รู้หรอ
งั้นไปดูช็อปเพื่อนดูเธอมี800แล้ว
ดู shop เหรอ นี่เหรอ ไหน shop นี่เหรอ shop นี่ เขาบอกว่าต้องซื้อกับ Robux อ่ะนี่ ทำยังไงดีอ่ะ ทุกอย่างต้องซื้อกับ Robux เลยอ่ะ มาแล้ว map เอาเป็น map สีแล้วกัน เร็วๆ ใครบอกไว้ใกล้ๆเนี่ย นี่มันจะสีหายไป ชมพูนี่ เออ นี่ จะชนะแน่ อันต่อไปสีฟ้าเข้ม เดินไปดีกว่ามั้ง เอ้ยอุ้ยเกือบตกเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่ามาปล่อยฉันนะ สีนู่น ไกลมากอะแต่ว่าชนะ เย่มันจะมีอีกต่อไปอะ สีฟ้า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  โอ้ยไม่ทันไม่ทัน โอ้ย ยังไม่ทันก็ไม่เป็นไรขอให้เป็นสีนี้สีนี้ เย้ชนะชนะสีนี้ชนะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ นี่ชนะอยู่เดิมฮะ สีเท้าด้านใช่ไหม เดี๋ยว เย้ชนะ ต่อไปสีนี่ เฮ้ยเพื่อนเกือบมาไม่ทันแน่ ต่อไป นี่เกือบจะไม่ทันแน่ดีนะที่มีข้างหลังนั้นนะ นู่นเหรอนี่แล้วก็ เหลืออีกแค่หนึ่งคนอ่ะ อุ้ยเกือบจะแพ้ ใครชนะอุ้ยอีกคนนี้ยังโมโหคือละ นอนเหรออ้าว ใครชนะใครชนะเอาไม่มีใครชนะ เนี่ยไม่มีใครชนะก็ดีใจแล้ว อ้าวยังเหลืออีกคนข้างบน อุ้ย สีลายสีน้ำตาล อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครจะชนะ โอ้ย ยังไงคนอื่นก็ชนะอยู่ดี ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะนี่คืออะไรกล่องสมบัติเหรอโอ้ย เวลาก็นานด้วย
กองสมบัตินี่ใช้ไม่ได้เพื่อน
เหรอ ความว่าอะไรอะ ดูต่อดูต่อ เฮ้ย คนนี้ชนะอุ้ยมีปีกด้วยปีกเราอยากได้ปีกอะไหน อุ้ย Robux หรอคนนี้มีน่าจะมี Robux นะ ไม่รู้อะมันสามารถเอาได้ใช่ไหมทุกคนเลยเอาได้ตัวฟรีๆเลยอะ ไหนอะนู่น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 เห็นไหมเห็นไหม นั่นนั่น เอาหายไปไหน ยังไม่ทันให้เห็นตัวเลย เราไม่เอาเหมือนขี่ เราเอาเหมือนแบบธรรมดาดีกว่าเนาะ เรามี900แล้วอุ้ย นี่คืออะไรสีอะไร สีน้ำตาลอ๋อสีนี่ เอ้โอ้ยเท่ แล้วก็สีแดงนั่น ออกไปที่สีน้ำตาลไม่เอาไม่เอาเราไม่อยากจะเพ ไปสีฟ้านี่เนาะ เฮ้ยแล้วก็สีนู่น ทันไหมทัน เราจะตามไอ้คนนี้ไปดีกว่า เอาต่อไปสีนู่น นี่สีนี่เย้ชนะแน่ชนะแน่ เราห้ามแพ้ เราห้ามแพ้เลยเฮ้ย นี่เราตามแต่คนนี้ไปดีกว่า สีฟ้าสีฟ้านู่น ปกติชอบหมุนใช่ไหมเราก็ชอบหมุนเหมือนกันปิ๋ว อุ้ยแล้วก็อันนี้ สีนี่ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ.